สวัสดียามเช้านะครับ เช้ารุ่งอรุณนี้ เป็นอรุณโรจน์กีรติ หมายว่าเป็นรุ่งอรุณที่ จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีชื่อเสียง นะครับ รุ่งอรุณนี้หมายถึงรุ่นอรุณของอะไร เป็นรุ่งอรุณของ ประเทศไทย ตัวจริงตัวจริงนะฮะ อ่าไม่ใช่ประเทศไทยตัวปลอม อย่างเช่นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ อันนี้เป็นประโยคที่ คนไทยฟังแล้วแปลก นะฮะ ไม่ต้องแปลกหรอกนะครับเพราะว่า ผมยืนอยู่ที่คลองน้ำเน่านะฮะ แล้วก็มีภาพเงาอันเนี้ย ซึ่งเป็นภาพมายานั่นเองไม่ใช่ภาพจริงภาพจริงจะอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้คือของจริงศาลาจริง นะ อันนี้คลองน้ำเน่า คลองนี้เป็นคลองหลังวัดดอนเมืองนั่นเอง อ่า ซึ่ง อ่าตรงนี้ใครๆก็รู้แล้วของน้ำเน่า <laughs> แล้วผมมาตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อมาสะท้อนบอกว่า ประเทศไทยเราเนี่ย เรา อยู่กันตรงเนี้ยอยู่ตรงภาพอย่างเงี้ยภาพมายาเนี่ยอยู่ นี่คือ การเมืองของประเทศไทยที่เป็นอยู่ นะฮะ เราอยู่ภายใต้ การปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่มันเป็นประชาธิปไตยปลอมมันก็เหมือนกับ ภาพเงาที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ นะ แล้วเราอยู่มาถึงเก้าสิบปี เก้าสิบปีนะฮะ นั่นคือเรื่องราวที่ ผม จะนำมา เสนอทาง ทางเลือกใหม่ทางเดินใหม่ที่เราจะไป ไปเดินเป็นตัวจริง อ่ะ นะเพราะฉะนั้นทางน้ำเน่าเนี่ย เป็นทางที่ไม่ประเสริฐ เป็นทางที่ไม่ดีเราถูกแช่อยู่ในน้ำเน่ามาถึง เก้าสิบปีด้วย สี่วงจรอุบาท วงจรที่หนึ่งก็ได้แก่ โครงสร้างแห่งรัฐ ก็คือรัฐธรรมนูญนั่นเองนะฮะ สอง อยู่ใน วัฒนธรรมการเมืองที่ เป็นวัฒนธรรมการเมืองที่ใช้เงิน นะ มันนี่ politics เป็นเรื่องของเงินเมื่อเป็นเรื่องของเงินแล้วก็ไม่ไม่ใช่ละ นะเป็นเรื่องการซื้อขายประเทศแล้วนะ สามอยู่ภายใต้วงจรอุบาทของกลไกรัฐกลไกรัฐก็ตอบสนอง วัฒนธรรมการเมืองนะก็คือ หน่วยงานของรัฐนั่นเองกลไกรัฐก็คือหน่วยงานของรัฐก็ได้แก่ตั้งแต่กองทัพไทยข้าราชการและองค์กรอิสระ ใครที่กินเงินเดือนน่ะนั่นแหละคือกลไกรัฐหมดกินเงินเดือนของรัฐนะนั่นแหละ ส่วนวงจรที่สามก็คือวงจรอุบาท ที่เรียกว่าวงจรอุปถัมภ์นั่นเองนะวงจรอุปถัมภ์ประเทศไทยก็ก็รู้กันอยู่แล้วนะมีตั้งแต่สูงสุดก็นายทุน รองลงมาก็ ผู้มีตำแหน่งใหญ่โตนะครับ รองลงไปก็ผู้มีอิทธิพล นะ รองไปก็เจ้าพ่อเจ้าแม่ นะเป็นแบบนี้รวมทั้งพวกสีเทาๆนะไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ เหล่านั้นคือสี่จันไรประเทศไทยพูดได้เลยคือสี่จันไร นะไล่มาแต่สูงสุดก็ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ โครงสร้างแห่งรัฐที่ผิดเพี้ยน วัฒนธรรมการเมืองที่ผิดเพี้ยน กลไกแห่งรัฐที่ผิดเพี้ยน วงจรอุปถัมภ์ที่ ขังเอาไว้ขังไอ้สามอันนี้ให้อยู่อย่างเหนียวแน่นเหมือนกาวยึดไว้ สี่จันไรอันเนี้ย มันก็คือภาพสะท้อนอยู่ในน้ำเน่า แล้วเราอยู่กับมันมาตั้งเก้าสิบปีมันจึงเป็น น้ำเน่าขังนั่นเองเนี่ย เพราะฉะนั้น รุ่งอรุณนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่า ทักทายท่านด้วยคำว่า อรุณโรจน์กีรติสวัสดียามเช้าที่จะเจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียง อันเนี้ยผมได้เตรียมเส้นทางนี้ไว้ให้แล้ว นะกก็คือจะพาท่านทั้งหลายออกจาก ภาพมายานี้ ก็คือประเทศไทยตัวปลอมนั่นเอง ซึ่งเราใช้ประชาธิปไตยปลอม เพราะเราอยู่ภายใต้กลไก วงจรอุบาทเสียเนี่ยมาตั้งเก้าสิบปีเพราะนั้นเราเป็นภาพข้างล่างนี้ นะ แต่ครั้นี้ผมจะทำให้ท่าน ได้พบ ตัวจริงแล้วล่ะตัวจริงซึ่งมันจะต้องเจริญรุ่งเรืองเป็นเส้นทางอันประเสริฐนั่นเองจะไม่อยู่ในเส้นทางจันไรน้ำเน่าอีกแล้ว เพราะนั้นก็จะมีสองทางเลือก สองทางเลือกที่ ที่ตัวประชาชนนะฮะเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลเลือกไม่ใช่หน่วยงานรัฐเลือก นะเพราะว่าหน่วยงานรัฐ ก็อยู่ในสี่จันไรอ่ะ เพราะว่าหนึ่งโครงสร้างแห่งรัฐก็คือรัฐธรรมนูญนะ วัฒนธรรมการเมืองก็คือพวก พรรคทั้งหลายเล่นการเมืองกันก็รู้อยู่แล้วนะ ส่วนในกลไกรัฐเนี่ยที่จะตอบสนองเนี่ยเขาก็ตอบสนองอีกวัฒนธรรมการเมืองนะแล้วก็ยังมีอุปถัมภ์อีกอันนี้ไอ้เสียเนี่ยมัน มันขังเราอยู่มันทำให้ประเทศไทยอยู่ในน้ำเน่าเป็นภาพ เนี่ย ไม่ใช่ตัวจริง คือการเมืองนะการเมืองเราเนี่ยเป็นภาพนี้เป็นภาพน้ำเน่า หลอกเราว่าเป็นประชาธิปไตย แต่มันเป็นเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นมาตั้ง เก้าสิบปีเพราะนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องทำไม ก็ต้องบอกว่าถึงเวลาที่ ท่านดูปล่อง ปล่องควัน นะฮะ ก็จะมีปล่อง อันเนี้ยคงจะมองไม่เห็นว่ามันเล็ก ปล่องควันก็หมายถึงเมนไง เผา นั่นคือจบหมดสิ้นก็คือจะมีการชำระ ประเทศไทยตัวปลอมก็คือ ยกเลิกประชาธิปไตยปลอมอ่ะ ก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะนั่นแหละ ชำระจบยุคจบสมัยไปเลยคือจบไปเลยนะมันจบไปเลยไม่มี นะเพราะนั้น เส้นทางสองทางเนี่ย ประชาชนต้องเลือกแล้วว่าเอ้ย จะยังแช่อยู่ในน้ำเน่าลงไปแช่ในน้ำเน่าอีกต่อไปไหม หรือจะขึ้นมา เป็นจริงสะอาดสะอ้าน เพราะนั้นสองทางเลือกเนี่ย จะต้องถูกเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จัก ต้องเปิดเผยให้ประชาชนรู้จักเพราะว่า เราอยู่ในน้ำเน่ามาเก้าสิบปี และเรายังจะอยู่ต่อไปอีกก็โดยการไปเลือกตั้งนี่แหละครับ เมื่อเราเลือกตั้งไปแล้วเลือกสสเลือกพรรคการเมืองไปแล้วเนี่ย เขาก็จะพาประเทศไปเดินวนอยู่ในน้ำเน่าเหมือนเดิม ก็ไม่ต่างอะไรที่ท่านสมมติมีคนดีคนเก่งคนรุ่นใหม่มาเงี้ย มาเสนอตัวจะเป็นพรรคการเมืองเนี่ย แต่มาแล้วเขาก็จะต้องลงไปเล่นน้ำเน่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมแทนที่จะเดินเข้า ศาลาสวยงามสะอาดสะอ้านกลับกลายเป็น ประชาชนเนี่ยถีบเขา ถีบเขาลงน้ำคลำอ่ะแล้วไปเล่นอยู่เล่นอยู่ใน ไอ้ไอ้ประชาธิปไตยปลอมซึ่งไม่มีตัวจริงอ่ะ แล้วก็ไปอยู่ภายใต้ไอ้สี่จันไรอีกควบคุมอีก เนี่ย จำไว้นะถ้าท่านไปเลือกสสเลือกพรรคการเมืองใดๆแล้วแต่ ท่านก็ถ้าก็ถีบเขาตกน้ำเนี่ย อ่ะคนสะอาดสะอ้านคนเด็กรุ่นใหม่ก็ลงไปแปดเปื้อนเพื่อมีชีวิตรอดก็ต้องอยู่ให้รอด เพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยปลอมมันก็คือเงาต้องพยายามทำตัวว่าเออเหมือนอยู่ในศาลาจริงๆนะเหมือนกับอยู่ในประเทศประชาธิปไตยจริงๆนะก็เล่นเล่นเล่นการเมืองกันแบบ ปลอมๆไปอ่ะอย่างที่เราเห็นนะประชาชนเห็นนั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งจัญไรน้ำเน่าของประเทศไทยที่เป็นอยู่ ผมต้องขออภัยนะที่เช้านี้เรามาพูดถึงเรื่องน้ำเน่า และผมก็มายืนตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆเข้าใจง่ายๆ ท่านจะเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งเลยว่าเออ ระหว่างไอ้ ตกไปคลองน้ำเน่าเนี่ย กับขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เองอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่เราเป็นผู้เลือกอ่ะ ประชาชนที่มีบัตรประชาชนนะตอนเนี้ย ท่านกำลังถูกเล้านะให้ไปถีบพวกสสทั้งหลายให้ลงไปในน้ำคลำอ่ะแล้วไปเล่นกันอยู่ในเนี้ยอยู่ในเงาเนี่ย ทำว่าตัวเองเป็นที่ต่างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยนะแล้วก็เล่นกันไปบนผลประโยชน์ <laughs> แต่ว่าตัวจริงเนี่ยไม่ ไม่ได้มาเล่นกันเลยตัวจริงเลย ไม่ได้มาเล่นเลยเลยดังนั้น ผมจึงไม่แนะนำเส้นทาง เส้นทางให้ว่าเออระหว่างที่ เราจะไปเลือกสส และพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย นะ มันมีอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเรา เลือกได้ประชาชนเลือกได้ทุกคนเลือกได้ เลือกที่จะออกจากกันตรงเนี้ย มา เป็นตัวจริงเลยเนี่ยมาเป็นตัวจริงอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่อยู่ที่ประชาชนเป็นผู้เลือกนั่นเอง อยู่ที่บัตรประชาชนของประชาชนอ่ะเอาละทีนี้ก็จะเข้าจุดละ จุดของมันที่ผมมาพูดนี่ก็คือ ตอนนี้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของบัตรประชาชนอ่ะ จะต้องทำหน้าที่ไปเลือก แต่การเลือกครั้งนี้ มันมีสองทางให้เลือกระหว่าง เลือกอยู่ในน้ำเน่า ต่อไปก็คือไปเลือกตั้งเหมือนเดิมเลือกเบอร์เลือกพรรคแล้วกลับมานั่งบ้านเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดูเขาเล่นน้ำเน่ากันต่อไปในการเมืองเนี่ยอันนี้คือแบบที่เราทำอยู่ทุกวี่ทุกวันทำทุกครั้งทำบ่อยๆ แต่คราวนี้ เราจะให้มันจบยุคจบสมัยมันหมดยุคไปเพื่อที่จะ พบตัวจริงเพราะฉะนั้นก็จะมีสองทางให้เลือกนั่นเองระหว่างทางจันไรน้ำเน่ากับทางประเสริฐ ตัวจริงนะทางประเสริฐตัวจริงก็หมายว่าประชาชนเนี่ย จะไม่ใช้ตัวแทนละจะใช้ตัวจริงคือใช้ตัวเองละ ไอเนี่ยตัวแทนที่เราถีบมันลงน้ำพวกสสภาคเมืองเนี่ยเป็นตัวแทน เราถีบมันตกลงไป คนคนรุ่นเก่ามันก็อยู่แล้วมันก็เน่าพอละแต่คนรุ่นใหม่ก็ต้องถีบเด็กรุ่นใหม่ลงไปอีก บางทีก็มีพรรคที่ถูกใจท่านคนรุ่นใหม่ท่านอยากจะได้แต่ท่านก็ถีบเขาลงน้ำเน่าเหมือนเดิมอ่ะเขาก็ต้องไปดิ้นไปทำตัวเป็นที่ต่างว่านี่ประชาธิปไตยนะเขาทำเป็นมุดเข้ามาห้องนั่นห้องนี้เล่นกันนี้ <laughs> แต่ไม่ได้ไปอยู่ในความจริงเลย อ่ะอันเนี้ยภาพนี้ประชาชนผมว่าผมอธิบายนี่ท่านมองเห็นแล้วล่ะเข้าใจแล้วล่ะเข้าใจแล้วว่าเออถ้าเราไปเลือกตั้งนะ มันก็เหมือนกับถีบมันลงคลองอ่ะน้ำเน่าอ่ะนะแล้วมันก็ไปเล่นภาพเนี้ย ซึ่งมันประชาชนไม่ได้ประโยชน์ประชาชนไม่ได้ประโยชน์นะ แล้วแต่พวกนี้จะโยนอะไรมาให้นะ โยนมาแล้วก็ทำให้ดีใจเออต่อไปจะจะเลือกอีกทีนะจะถีบตกไปน้ำอีกทีนะอย่างเงี้ยเข้าใจผมอธิบายนะผมว่าเคลียร์แล้วล่ะชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วล่ะแต่ทีนี้มันมีของจริงตั้งอยู่ใกล้ๆง่ายๆอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่า ประชาชนผู้เลือกเนี่ยไม่เลือกเองแค่นั้นเอง แต่คราวนี้ท่านต้องเลือกแล้วล่ะนะท่านต้องเลือกแล้วล่ะเพราะอะไร เพราะมันถึงยุครอสิบเป็นยุคที่จะต้อง ติดตั้งของใหม่หมด ของใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล นะก็คือ ติดตั้ง มาตรฐานใหม่ที่สูง ดีดีกว่า ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยละ อันนี้เรียกว่าสี่อภิลักษ์ สี่อภิลักษ์ไทยนะก็คือประเทศไทยเนี่ยจะมีมาตรฐานที่สูงสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศจีนสูงกว่าประเทศไทยและสูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ สี่พิลักษ์นี่แหละครับคือมาตรฐานใหม่ อ่า อยู่ในงานของผมเนี่ยแหละครับที่จะมานำเสนอท่าน ให้ ตัดสินใจเลือก เพราะมันเป็น เส้นทางที่ประเสริฐ นะไม่ใช่เส้นทางจันไรเส้นทางที่ประเสริฐนะครับ ประเสริฐที่มีสี่พิลักษ์ ไอ้สี่พิลักษ์นี่แหละครับ มันจะปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องเพราะอยู่ในยุครอสิบเราจะต้อง วางรากฐานกันใหม่เลย แบบชิ้นเดียวปฏิวัติเลย เพราะนั้นยุครอสิบจึงชื่อยุคสกาวิไลไงใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลนั่นหมายว่าเราต้องวางรากฐานใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ใหม่ไปทุกวงการใหม่หมดเลยประเทศไทยจะถูกเปลี่ยนใหม่หมด แทบทุกวงการ เป็นแบบนั้นเพราะว่า มาตรฐานสี่มาตรฐานมันทำให้เปลี่ยนหมดแล้วมันปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่องดังนั้นประเทศไทยก็ต้องปฏิวัติคล้อยตามกันไปหมดเลยทั้งสิบด้านสิบเรื่อง นะ เพื่อเป็นกิจดาพิหารในยุครอสิบเพราะเรา ทำในยุครอสิบไงก็ต้องเป็นกิจดาพิหารแก่ ยุคสมัยรอสิบนั่นเองนะครับ อันเนี้ยแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลจากสี่พิหลัก ได้ประโยชน์อย่างไร ก็ไปเดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะแต่ตอนนี้ให้เข้าใจ concept นี้ก่อน concept ที่ ประชาชนต้องเลือกระหว่าง เลือก จันไรสี่จันไรระหว่างเลือกสี่จันไรกับเลือกสี่ อภิรักษ์ไทย จะเลือกอันไหน นะ ถ้าเลือกสี่จันไรเหมือนเดิมเลือกเบอร์เข้าคูหาเลือกตั้งไปเลือกเบอร์พรรคการเมืองเลือกปาร์ตี้ลิสต์ ท่านก็ ถีบพวกนั้นลงคลองน้ำเน่าแล้วก็เขาก็จะไปเล่นอยู่ในภาพเนี้ยว่าฉันได้เข้ามาอยู่ในตึกนี้แล้วอาคารนี้แล้ว ฉัน ยืดอกยิงพยองเป็นตัวรัฐบาลแล้ว อ่ะ อย่างเงี้ยนะฮะแต่มันเป็นการเมืองแบบ แบบมายาอย่างเงี้ยนะ ท่านเข้าใจนะผมผมเชื่อว่าท่านเข้าใจแจ่มแจ้ง แต่ถ้าเผื่อว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้เลือกนะ เลือกที่เลือกเส้นทางประเสริฐ ที่ใช้สี่พิหลักไทย ก็จะมาข้างบนนี้ มาตัวจริงตัวแห้งสะอาดสะอ้าน นะ เป็นตัวจริงเกิดประโยชน์จริงเป็นวัดจริง นะแต่ไอ้น้ำเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนประชาชนไม่ได้ประโยชน์แต่มาที่นี่ประชาชนได้ประโยชน์ นะของจริงอย่างนี้เอาละผมเปรียบเทียบอย่างนี้เข้าใจกันแล้วนะว่า ประชาชนมีสองทางเลือกแล้วนะ นะระหว่างจะเอาบัตรระหว่างเอาบัตรประชาชนเข้าไปในคูหาเลือกตั้งเนี่ย นะเพราะฉะนั้น จะทำอย่างไรจึงจะเลือกสองอันนี้เลือกแตกต่างกันได้เพราะในบัตรในบัตรเลือกตั้งวันที่ท่านต้องไปเลือกตั้งเนี่ย มันมีบัตรสองบัตร แล้วสองบัตรสองบัตรเนี่ย ไอ้ข้างบนนั่นจะเป็นเบอร์ของสสเขต อีกใบหนึ่งอีกบัตรหนึ่งก็คือเป็นเบอร์ของปาร์ตี้ลิสต์ ไอ้สองอันเนี้ย ถ้าท่านเลือกไอ้สสเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย มันก็คือเลือกลงน้ำเน่า พาประเทศวนอยู่อีก คือประเทศหลงทางมาเก้าสิบปีแล้ว เราก็จะให้หลงทางอยู่ในน้ำเน่าไปอีกสี่ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านคิดให้ดีคิดให้เป็น ตอบแทนคุณแผ่นดินให้เป็นนะครับ นะ เพราะฉะนั้น บัตร เลือกตั้งเนี่ย ข้างล่างมันจะมีช่องเล็กๆช่องกาโหวตโนไอช่องนั้นแหละครับ เป็นช่องออกของประเทศไทยออกจากน้ำเน่าเนี่ย พาประเทศอะไรออก ท่านก็กาที่เบอร์ ช่องนั้นแหละครับแล้วเบอร์นั้นจะเป็นเบอร์ของตัวท่านเอง เป็นเบอร์ตัวท่านนะนั่นหมายว่าท่านไปเข้าคูหาเลือกตั้ง ท่านไปเลือก เบอร์โหวตโนเพื่อเลือกตัวเองจำไว้เลือกตัวเอง นะเพราะว่าท่านไม่ได้เลือกเบอร์ใดๆเลยเพราะนั้นอำนาจอธิปไตยที่ท่านมีอยู่ก็ไม่ได้ให้พวก โจรที่สุดทั้งหลายที่เป็น สิ่งจะไร ของประเทศอ่ะก็คือพวกพรรคการเมืองเนี่ยท่านไม่ได้ให้ไป นะไม่มีใครได้เบอร์ไปเลยเพราะท่านกาโหวตโนนะครับกาโหวตโนทุกคนไปนะแต่กาโหวตโน ไอ้กาโหวตโนนี่แหละคือการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีสุด นะแล้วเบอร์โหวตโนคือเบอร์ตัวท่าน แล้วท่านเป็นสมาชิกของพรรคพรรคหนึ่ง ก็เหมือนพวก พรรคทั้งหลายนั่นเอง แต่พรรคที่ท่านเป็นสมาชิกเนี่ยท่านเป็นโดยอัตโนมัตินะ เป็นโดยอัตโนมัติเพราะบัตรประชาชนท่านนี่แหละทำให้ท่านเป็นสมาชิกของพรรคนี้ โดยอัตโนมัติ แล้วพรรคนี้เป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าพรรคใดๆในประเทศไทยและมีเสียงครบถ้วนหมดแล้ว ทำไมผมพูดเช่นนี้ก็เพราะพรรคนี้เป็นพรรคของ ครอบครัวไทยมหาอำนาจหมายว่าบ้านทุกหลังเนี่ยในสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยระบุไว้แล้วว่า ในบ้านมีใคร แล้วคนเหล่านั้นนะคือสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติ แล้วบ้านแต่ละหลังสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยแหละคือพรรคการเมือง สมุดทะเบียนบ้านเนี่ยแหละคือพรรคการเมือง นะฮะ พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจและเป็นพรรคโดยธรรมชาติ คำว่าพรรคโดยธรรมชาติก็คือเป็นพรรคที่ไม่ไปลงทะเบียน ไม่ไปลงทะเบียนอยู่ภายใต้ กฎหมายพรรคการเมืองตามที่รัฐธรรมนูญออกแบบมาซึ่งรัฐธรรมนูญออกแบบผิดนะ เพราะรัฐธรรมนูญออกแบบให้ทุกพรรคการเมืองเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด ประเทศไทยมันเลยค้าการเมืองกันจำกัด มากันตลอดเพราะรัฐธรรมนูญผิด แล้วประเทศไทยเลือกรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด รัฐธรรมนูญมีประเภทที่ถูกกับประเภทที่ผิดนะ แต่ประเทศไทยเลือกรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิดประเภทที่ถูกไม่เลือกเหตุที่ไม่เลือกรัฐธรรมนูญประเภทที่ถูกก็เพราะว่า เลือกแล้วผู้ผู้ควบคุมประเทศตอนนั้นยึดประเทศตอนนั้นมีอำนาจควบคุมประเทศตอนนั้น เลือกมาแล้วประชาชนเป็นใหญ่เขาไม่ได้อะไร ได้แค่ทำหน้าที่ให้ประชาชนเป็นใหญ่แล้วเขาก็กลับบ้าน คุณ ผมให้ชาตินึกภาพ ว่าสมัยโบราณสมัยก่อน ประชาชนไม่รู้จักประชาธิปไตยเลยไม่รู้เรื่องไม่รู้สิทธิ์เขาไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นผู้ยึดอำนาจเนี่ย มันไม่มีคนไหนที่ เอ้ยทำตรงๆอ่ะคือเอ้ยให้ประชาชนเป็นใหญ่ ฝึกประชาชนใช้ประชาธิปไตยเป็นเราทำหน้าที่ของเราอย่างสมเกียรติแล้วก็กลับบ้าน มันไม่มีแบบนั้นเพราะไอ้ไอ้คนคิดน่ะมีแต่เป็นตัวเล็กตัวน้อย แล้วเป็นคนดีๆคนปกติเขาเขาก็จะทำดีต่อประชาชนแต่มันมีไอ้คนที่ มีอำนาจใหญ่โตแต่มันบ้าอำนาจแล้วก็ ละโมบโลภมากแล้วอยากใหญ่อยากโต มันเห็นโอกาสมันเรื่องอะไรมันจะทิ้งโอกาสในเมื่อประชาชนคนไทยไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยนี่ ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วสมัยสองสี่เจ็ดห้าไม่รู้เรื่องแล้ว นะเพราะนั้นก็ ไม่ต้องรู้เรื่อง เรายึดอำนาจปกครองประเทศ มันก็ปกครองแบบเผด็จการนะไม่ได้ประชาธิปไตยไม่ได้สร้างประชาธิปไตยเลยมันก็ปกครองไปตามสไตล์มัน แล้วพวกมันก็อยู่กันไม่นานหรอกพวกมันกันเองก็ล้มมันเอง เพราะมันคือโจร <laughs> มันคือโจรใส่สูทจริงๆมันคือโจรมาล้มรอเจ็ดจริงๆแล้วมันก็ทำอย่างนี้สืบทอดกันมาทุกคณะที่ยึดได้ก็จะต้องมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และและใช้รัฐธรรมนูญประเภทที่ผิดไง ประเภทที่ถูกไม่เอา รัฐธรรมนูญมีสองประเภทนะประเภทถูกกับประเภทผิด ประเทศไทยไม่ใช้ประเภทที่ถูกใช้ประเภทผิดกันมาตลอด จึงอยู่ในน้ำเน่าขังนี่ตลอด นะคงเห็นภาพที่ผมอธิบายนะ อันนี้ไม่ได้มาไซโคหรือมาบิดเบือนหรืออะไรนะอันนี้คือความจริงที่เป็นอยู่แล้วเราเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่า ท่านทั้งหลายอาจจะแยกไม่แยกไม่เป็นเนี่ยแยกแยกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตย ส่วนผมเป็นโสดาบันธิปไตย จึงมาอธิบายแจกแจงแยกแยะให้ท่านได้เห็นภาพ เข้าใจได้ง่าย นะจึงมายืนอยู่ตรงคลองน้ำเน่าเนี่ย เพราะมันองค์ประกอบมันครบเลย นะมันมีน้ำเน่าแล้วเป็นสร้างภาพว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่จริงๆประเทศไม่ได้ไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตย เราเป็นประเทศเผด็จการยังอยู่ในเผด็จการเพราะสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ คือเขาสร้างประชาธิปไตยไม่เป็นและไม่สำเร็จแล้วเขาไม่ต้องเขาไม่เขาไม่มีแล้วเขาไม่แล้วเขาจงใจไม่สร้างนะ ไม่ใช่เขาจะมาสร้างนะเขาจงใจไม่สร้าง มันเรื่องอะไรจะให้ประชาชนเป็นใหญ่เข้าใจไหมประชาชนไม่รู้เรื่องอะไรอย่าเรื่องก็อย่ารู้ต่อไป เออฉันก็ปกครองประเทศไปตามสไตล์ของฉันคือซึ่งมันก็คือเผด็จการนั่นเอง แต่เขาไม่บอกว่าเขาเป็นเผด็จการเขาก็สั่งให้เขียนรัฐธรรมนูญว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยนั่นเอง ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ซึ่งการเขียนแล้วให้อ่านอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าสร้างประเทศประชาธิปไตยหรอกครับ เพราะประชาธิปไตยมันไม่ได้สร้างโดยการที่เขียนแล้วให้อ่านออกอากาศแล้วเข้าหูเราเราก็ดีใจว่าเป็นแล้วเอ๊ดีใจอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์ให้ดูอีกต่างหากเพื่อมั่นใจว่าเป็นจริงๆเป็นแล้วมีอนุสาวรีย์ให้ดูเรา เราก็เชื่อสนิทเลย <laughs> นี่แหละเราถูกหลอกโดยสมบูรณ์แบบโดยไม่รู้ตัว เป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นเราจึงอยู่ในภาพปลอมไม่ใช่เป็นไตแท้จริงก็คือภาพปลอมเนี้ยเงาเนี้ย นะฮะ นะ เนี่ยเราอยู่มาตั้งนานนานถึงเก้าสิบปีแล้ว แล้วอยู่ๆก็จะมีโสดาบันธิปไตยคนหนึ่งมาบอก ผมเป็นโสดาบันธิปไตย ไม่ยอมเป็นคนเดียว แล้วทุกคนสามารถเป็นได้และเป็นได้ไม่ยาก เพียงแค่นั่งดูคลิปผมไปเรื่อยๆแต่ท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองละนะพอท่านรู้ท่านตื่นท่านก็จะรู้ว่าอ้าวเฮ้ย อันนี้มันเงานี่หว่าท่านก็จะเป็นผู้รู้ไงเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นละ แล้วตื่นขึ้นมาละเอ้ยมันของจริงอยู่บนโอ้โถอยู่แค่นี้เองมาเล่นน้ำน้ำน้ำเน่าน้ำคลำอยู่ก็ได้โอ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าอย่างเงี้ยเพราะนั้นพรรคการเมืองไหนนะ ดูคลิปผมแล้วเนี่ย แล้วท่านมั่นใจว่าท่านไม่ได้เป็นพรรคกันไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอก ท่านแปรพรรคเลยรีบแปรพรรคประกาศเลยนะยืนยันที่จะอยู่ข้างประชาชน ยืนยันที่อยู่ข้างประชาชนเพราะคราวนี้ประชาชนจะมาปกครองประเทศเองแล้วประชาชนจะเปลี่ยนระบบระบอบประเทศใหม่หมดเลย อันนี้แหละผมจะเรียกว่าอรุณโรจน์กีรติ จึงมาทักทายท่านยามเช้ามีประโยคที่ว่าอรุณโรจน์กีรติเพราะ มันจะเป็นรุ่งอรุณใหม่ยุคสมัยใหม่ที่ประเทศไทยตัวจริงข้างบนเนี่ย ตัวจริงนะฮะเพราะจนเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยได้ไงก็จะทิ้งน้ำเน่าขึ้นมาแล้วปีน ปีนปีนขอบขึ้นมา มาแล้วเจอตัวจริงเอาตัวจริงประกาศตัวจริงเนี่ย เพราะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไง โสดาบันทิปไตยมีคุณมีสามคุณสมบัติ โสดาบันนะหนึ่ง เป็นผู้ตื่นรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราสอง ไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของพระเจ้าสาม ไม่นอกรีตก็คือทำตามคำสั่งของพระเจ้าแนะนำเนี่ย แค่นี้ท่านก็ได้เป็นโสดาบัน ธิปไตยแล้ว นะแต่เมื่อเอามาใช้ในการเมืองเนี่ย ก็เรียกว่าโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานที่ของตัวเองก็รู้ก็รู้ว่าอ้าวเฮ้ยประเทศไทยไม่ใช่ประเทศตัวจริงเนี่ยประเทศตัวปลอมนะ ก็ได้คุณสมบัติที่หนึ่งแล้ว นะเพราะเรารู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราก็รู้ว่าเออประเทศไทยไม่ใช่ประเทศจริงประเทศตัวปลอมเขาจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยนี่มันเงานี่หว่าโอ้เล่นเงาอยู่ตั้งนานนั่นแหละท่านเล่นเงาประชาธิปไตยตั้งนานเล่นเล่นบทบาทว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตยกันอยู่ตั้งนานนั่นแหละครับ แท้จริงเราเป็นประเทศเผด็จการ มันยิ่งเกิดความย้อนแย้งไงเพราะบางคนเขาก็รู้มันก็ย้อนแย้งกันอยู่ทุกวี่ทุกวันแตกแยกกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะ เอาละต่อมาข้อที่สองก็คือ ไม่ลังเลสงสัยก็คือไม่เลยสงสัยเลยว่าโอ้ยไอ้นี่มันเงาแน่นอนไอ้ข้างบนนี่ของจริง ท่านไม่เลยสงสัยแน่นอนถ้าถ้าท่านตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ท่านเห็นเห็นด้วยตาด้วยปัญญาเลยเหมือนที่ผมพยายามอธิบายท่านจะเริ่มเกิดปัญญาแล้วเอ้ยประเทศไทยนี่ เราเลือกตั้งไปมันก็อยู่ภายใต้สี่จรัยจริงๆแล้วมันมีมาตั้ง เก้าสิบปีแล้วสี่จรัยไม่ไปไหนถึงเลือกไปคนใหม่ก็เหมือนกับเราถีบลงน้ำคลองมันก็เล่นน้ำคลองแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ภายใต้สี่นี่ควบคุมอยู่ดีไอ้สี่มันอยู่ในน้ำเน่าเนี่ยมันคุมอยู่ดี เหมือนตกไปแล้วมันจับไม่ให้ขึ้นอ่ะแต่คราวนี้ท่านเกิดปัญญาแล้วไงเป็นโสดาบันธิปไตยอย่างที่ผมเป็นแล้วผมมาอธิบายท่านเห็นภาพเนี่ยท่านจะเริ่มตื่นรู้แล้วว่าเอ้ย ต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตัวเองแล้วเฮ้ยฉันไม่อยู่ภายใต้ไอ้สี่จะไล่ปกครองแล้วฉันจะขึ้นมาปกครองตัวเองแล้วนั่นแหละครับ ท่านไม่ลังเลสงสัยในสิ่งที่ผมพูดผมอธิบายเพราะผมเป็นโสดาบันธิปไตย จะมาพูดให้ท่านเป็นโสดาบันธิปไตยเหมือนกันและไม่ได้ไม่ยากเพียงแค่ฟังก็ปัญญาก็จะเกิด แล้วท่านก็จะเปลี่ยนฐานะเองนะเอาละ ทีนี้ไม่ลังเลสงสัยและไม่นอกรีดไม่นอกรีดคือทำตาม step ขั้นตอนที่ผมให้ทีนี้ step ขั้นตอนที่นี่ก็มีฮะก็คือว่า ทุกๆคนนั้นน่ะ ที่มีบัตรประชาชนน่ะเป็นสมาชิกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัตินะเป็นสมาชิกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจโดยอัตโนมัติ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เท่ากับว่าเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเพราะสมาชิกพรรคมีอยู่เต็มประเทศเลย นะและสมุดทะเบียนบ้านมีอยู่เต็มประเทศ เออเพราะนั่นจึงเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด นะ ใหญ่กว่าพรรคใดๆในประเทศไทย มีเสียงสมบูรณ์ในตัวเออทีนี้ทำยังไงอ่ะ ก็ต้องให้ สมาชิกพรรคทั้งหลายประกาศจุดยืนตัวเอง ทีนี้ประชาชนต้องแสดงจุดยืนละอันนี้แหละครับ เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเป็นพอยต์ของเรื่องนี้ เมื่อท่านตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตัวเองละ อ่าท่านก็จะประกาศจุดยืนตัวเองละเอ้ย ผมเป็นสมาชิกพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับซึ่งเป็นพรรคคนจนพรรคคนจนนั่นไม่ใช่พรรคคนคนรวยนะ พรรคคนรวยคือพรรคที่มันลงทะเบียนอ่ะเพราะแล้วมันพรรคมันต้องใช้เงินเพราะว่าไอ้รัฐธรรมนูญมันเขียนเป็นการเมืองใช้เงินอ่ะ มันเป็นวรรณกิจเป็น เป็นธุรกิจการเมืองอ่ะนะ มันเขียนอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนรวยเท่านั้นที่ที่ตั้งพรรคการเมืองได้และได้เสียงข้างมากเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นคนรวยก็จะคุมประเทศต่อไป คนจนก็จนต่อไปอ่าพวกเราก็ต้องจนต่อไปอย่างเงี้ยเพราะนั้น ไม่ถูกต้องตอนนี้ต้องเปลี่ยนละเพราะว่าเราเข้าสู่ยุครอสิบเต็มรูปละจำเป็นที่จะต้อง เกิดปรากฏการณ์ยุครอสิบจริงๆสมัยก็คือได้ของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลคือได้ระบบระบอบใหม่เลยซึ่งเป็นสี่พิลักษ์นี่แหละเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาอีกคือได้ทั้งทีได้แล้วสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาแล้วเราเป็นต้นแบบโลกด้วยอันนี้แหละครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ประชาชนทั้งหลาย จะต้องพยายามเป็นโสดาบันธิปไตยด่วน อ่าตามสามการพูดว่าสามประการนะฮะ เอาละเมื่อท่าน ตื่นรู้แล้วท่านก็ยืนยันตน ให้ทุกคนน่ะ ที่เป็นสมาชิกของครอบครัวไทยมหาอำนาจยืนยันตัวตน